แล้วเป็นการ
จะแล้วเสร็จประมาณวันที่ 9 กันยาที่จะถึงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ในนามบริษัท CEC International Limited ดำเนินธุรกิจหลักขององค์กร โดยคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม ในการสร้างช่องทางปากแตะตำบลละวะ และตำบลบ่อตุ รวม 135 ต้น การร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ จากกิจกรรมด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและพลังงาน ภายใต้ชื่อโครงการสัตว์น้ำ ให้มีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มขึ้น และเป็นการสืบทอดทางทะเลและชายฝั่ง โดยมีกิจกรรมการเก็บขยะชายหาด ในโอกาสนี้ดิฉันขอขอบคุณท่านนายอำเภอระโนดที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน
เย็นเนี่ยทราบว่าพี่น้องในพื้นที่เนี่ยก็จะชอบมาทานส้มตำกันนะครับจะแล้วเสร็จประมาณวันที่ 9 กันยาที่จะถึงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแต่เท่านั้นที่มาเที่ยวเพราะว่าที่อำเภอระโนดนั้น แหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจสวยงาม และข้างในนั้นก็มีองค์ความรู้ต่างๆมากมายให้พี่น้องเยาวชนในวันนี้นะครับ หรือตัวอ่อนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้านะครับ ทุกท่านที่มาที่นี่นะครับโดยเฉพาะ น้องๆเยาวชน
คุ้มครองป้องกันการบุกรุก การทำลายในเรื่องของการรักทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับร่วมกับพี่น้องชาวตำบลปากแตระนะครับ ท่านก็ ที่มหาวิทยาลัยเทศบาลนะครับอยู่กับพี่น้องนะครับเครือข่ายนะครับในกลุ่มของ สถานที่ต่างๆนะครับก็ร่วมสนองในการ
เอาตะกล้อง ครับ
เจ้าหน้าที่นะครับ
ไม่เหลือ เอาปล่อยบ้างวันนี้
ครับเดี๋ยวเรียนเชิญนายอำเภอดึงสลักนะครับ
ดึงเลยค่ะ เปิดวาล์ว
เอาหนึ่งสอง โอ้แน่นแน่นแน่น โยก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  ผักแบบแน่นหนาเลย
อย่างนี้สองลูกเลยเลยนี่ เดี๋ยวว่างอะว่างได้เลยว่ากันใช่ก่อนนะ
เราไม่รู้ว่ามันตายไม่ตาย กุ้งนะกุ้งนะ
แล้วก็หน่วยงานราชการนะครับที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ในเรื่องของผู้นำนะครับทุกคน เป็นผู้นำครับ ในการประเทศ
แต่หลอดนี้ไว้สำหรับเป็นทุนนะครับเป็นทุนเพื่อบอกที่ว่าชอบใช้นะครับหรือว่าเป็นลูก สามารถเรื่องอายุกับ
ส่งลูกเรียนจบปริญญาตรี เป็นพระนาม งานนี้นะครับผมเชื่อว่าจะไม่เป็นที่ตอบทุกนะครับเพราะว่าดูความแข็งแรงของคุณว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ยังถือว่าดีนะครับในที่ได้แต่ว่า เป็นว่า ที่ ซึ่งเป็นของทางนะ พื้นที่นะครับของตำบลปากแตะนะครับแล้วก็อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับคุณสาโรจน์สุภเสริฐนะครับเป็นตัวแทนนะครับของ นายอำเภอนะครับของการในเรื่องของการ อนุรักษ์ รองนายกเชิดศักดิ์โอ้ยนะครับมานะครับจิตอาสาด้วยนะครับตอนนี้ก็ถือว่า ท่านรองนายกนะครับ การพัฒนาการต่างๆของชาวนะครับการศึกษานะครับ การช่วย นะครับ การเยาวชนนะครับตอนนี้ท่านรองนายก มอบตัวให้กับเทศบาลนะครับว่าเป็นเจ้าภาพ 59 แน่นอน ผู้บริหารก็เป็นการนะครับ เดี๋ยวทุกคนทุกท่าน จะมีการประชาสัมพันธ์ นะครับให้พี่น้องได้ไป ประชุมรวมมันมากมาย